อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
คู่แข่งไม่ว้าวุ่น แมนซิตี้ใส่ชื่อเควิน เดอบรอยน์แม้ไม่ฟิตบู๊สโมสรโลก แมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกประกาศรายชื่อ ยี่สิบสาม นักเตะ ชุดฟาดแข้งรายการฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพออกมาแล้ว โดยมีเควิน เดอบรอยน์จอมทัพคนสำคัญอยู่ในโผด้วย แต่มีการยืนยันว่าสตาร์ทีมชาติเบลเยียมยังไม่ฟิตมากพอที่จะลงเล่นได้แม้แต่เกมเดียว แมนซิตี้มีคิวทำศึกสโมสรโลกที่ซาอุดิอาระเบียช่วงปลายเดือนนี้ และจากการส่งรายชื่อให้ฟีฟ่า แมนซิตี้มีเดอบรอยน์อยู่ในโผด้วย แม้เขาจะไม่ได้ลงเล่นเลยนับตั้งแต่บาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาในเกมเปิดซีซั่น และต้องเข้ารับการผ่าตัด จากกรณีดังกล่าวเป๊ป กัวร์ดิโอล่านายใหญ่เรือใบสีฟ้า กล่าวเมื่อไม่นานมานี้ว่า กัปตันคนเก่งน่าจะคืนสนามได้ในเดือนมกรา แม้ล่าสุดแชมป์ลีกเมืองผู้ดีจะใส่ชื่อดาวเตะวัย สามสิบสอง เดินทางไปกับทีมด้วย แต่พวกเขาระบุว่าเขาจะยังลงเล่นไม่ได้ โดยเจ้าตัวจะเดินทางไปในฐานะกัปตันทีมเท่านั้น ทางนี้แมนซิตี้จะประเดิมลงเล่นเกมสโมสรโลกรอบตัดเชือกที่เจด้าในวันอังคารที่ สิบเก้า ธันวา โดยจะเจอกับคลับเลออนของเม็กซิโก หรือไม่ก็อุราวะเรดไดมอนด์จากเจลีก ขณะที่นัดชิงอันดับ สาม และนัดชิงชนะเลิศจะเล่นกันในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง ธันวา ณ สนามคิงอับดุลลอฮ์สปอร์ตซิตี้สเตเดียม โดยทัวร์นาเมนต์นี้ทีมที่เข้าร่วมฟาดแข้งรายอื่นประกอบไปด้วยอัลอาลีจากอียิปต์ อัลอิติฮัดจากซาอุดิอาระเบีย ออกแลนด์ซิตี้จากนิวซีแลนด์ และฟูมิเนนเซ่จากบราซิล โดยรายชื่อของนักเตะทีมแมนซิตี้มีดังนี้ ผู้รักษาประตู แอเดอร์สัน สเตฟาน ออเตกา สกอตต์ คาร์สัน กองหลัง คลายวอลเกอร์ ยอสโก กวาดิโอน มาเนโอคานจี รูเบดิอาส จอห์น สโตน นาธาน อาเก้ เซอร์คิโอ โกเมส ลูโก โรอิส กองกลาง โรดี้ คาวิฟิลิป มาเตโอ โควาซิช มาติอุส นูเนส เบนเดโร ซิลวา เควิน เดอบรอยน์ กองหน้า ออสการ์ บ๊อบ ฟิลโฟเดน เยเรมี โดกู แจ็ค กิลลีด ฮูเลียน อัลวาเรส และเออร์ลิง ฮาแลนด์ สมควรแพ้ เป๊ป กัวร์ดิโอลายอมรับแอสตันวิลล่าเหนือกว่า เป๊ป กัวร์ดิโอลานายใหญ่แมนซิตี้ระบุ แอสตันวิลล่าเล่นได้ดีกว่าทีมของตน พร้อมบอกว่าจะรีบหาทางทำให้ทีมคืนฟอร์มเก่งให้ได้ แม้ว่าแมนซิตี้จะมีขุมกำลังที่แข็งแกร่งและมีชื่อชั้นที่เหนือกว่า แต่เกมนี้วิลล่าเล่นได้ดี จนทำให้เปิดวิลล่าพาร์คเอาชนะแมนซิตี้ไปได้ หนึ่งศูนย์ จากประตูชัยของเลออนไบลี่นาทีที่ เจ็ดสิบสี่ ทำให้แมนซิตี้ไม่ชนะใครในลีก สี่ เกมติดต่อกันเข้าไปแล้ว ทีมที่เล่นได้ดีกว่าเป็นฝ่ายชนะในวันนี้ แอสตันวิลล่าเล่นได้ดีกว่าเรา พวกเขาเล่นกันเป็นระบบที่ดี เล่นกันได้เร็ว พวกเขามีทั้งนักเตะและทีมที่มีพละกำลังทางร่างกายที่แข็งแกร่ง รวมถึงสามารถคุมการเล่นหลายจุดได้ นั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้พวกเขามีผลงานที่ดีในทุกวันนี้ พวกเขาเล่นระบบที่ดีได้ และเราไม่สามารถทำแบบเดียวกันได้ มันเป็นหน้าที่ของผมและเป็นงานของผมที่ต้องหาทางทำให้เรากลับมา แต่เหนือสิ่งอื่นใดเลยก็คือ ผมต้องให้เครดิตกับแอสตันวิลล่า พวกเขาทำได้ดีในครึ่งแรก เราเจอปัญหาในการเล่นให้ได้ตามแบบที่คุยกันเอาไว้ ช่วงพักครึ่งเรามีการคุยบางอย่างกันและรูปเกมมันก็ดีขึ้นเยอะ ทีมมีจังหวะการเล่นที่ต่างไปจากเดิม แต่เราไม่สามารถหานักเตะที่อยู่ในจุดที่ดี ที่จะทำให้เราทำแอสซิสต์ ครอสบอลเข้าไปหรือผ่านบอลเข้าไปได้ เรายกระดับการเล่นได้แล้ว แต่มันไม่มีความรู้สึกว่า โอ้เราจะทำบางอย่างได้แน่ๆเลยสักนิด จนสุดท้ายเราก็ทำอะไรไม่ได้จริงๆ ลุ้นแชมป์เดือดส่องโปรแกรม ห้า นัดต่อไป อาร์เซนอล ลิเวอร์พูล วิลล่า แมนซิตี้ เปิดโปรแกรมพรีเมียร์ลีก ห้า นัดถัดไปของอาร์เซนอล ลิเวอร์พูล แอสตันวิลล่า และแมนซิตี้ สี่ ทีมหัวตาราง หลังการลุ้นแชมป์เริ่มดูเดือดขึ้นเรื่อยๆ อูไนเอเมรี่ผู้จัดการแอสตันวิลล่าพาทัพสิงห์ผงาดสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม เปิดวิลล่าพาร์คเฉือนชนะแชมป์เก่าแมนซิตี้ หนึ่งศูนย์ เมื่อวันพุธที่ผ่านมา หลังจากลงเล่นไป สิบห้า นัดแล้วนั้น วิลล่าเก็บไปได้ สามสิบสอง คะแนนแซงแมนซิตี้ขึ้นไปรั้งอันดับ สาม โดยแมนซิตี้ยังมีอยู่ สามสิบ คะแนนเท่าเดิม ขณะที่อาร์เซนอลนำไปจ่าฝูงมี สามสิบหก คะแนน ส่วนลิเวอร์พูลอยู่อันดับ สอง สามสิบสี่ คะแนน เชื่อว่าการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้จะดูเดือดอย่างแน่นอน และนี่คือโปรแกรมลีก ห้า นัดถัดไปของ สี่ ทีมหัวตาราง หนึ่ง อาร์เซนอล เก้า ธันวาคมพบแอสตันวิลล่า สิบเจ็ด ธันวาคมพบไบรตัน ยี่สิบสาม ธันวาคมพบลิเวอร์พูล ยี่สิบแปด ธันวาคมพบเวสต์แฮม และ สามสิบเอ็ด ธันวาพบฟูแล่ม สอง ลิเวอร์พูล เก้า ธันวาพบคริสตัลพาเลซ สิบเจ็ด ธันวาพบแมนยูไนเต็ด ยี่สิบสาม ธันวาพบอาร์เซนอล ยี่สิบหก ธันวาพบเบิร์นสลีย์ หนึ่ง มกราพบนิวคาสเซิล สาม แอสตันวิลล่า เก้า ธันวาพบอาร์เซนอล สิบเจ็ด ธันวาพบเบรนท์ฟอร์ด ยี่สิบสอง ธันวาพบเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด ยี่สิบหก ธันวาพบแมนยูไนเต็ด สามสิบ ธันวาเจอเบิร์นลีย์ สี่ แมนซิตี้ สิบ ธันวาพบลูตัน สิบหก ธันวาพบคริสตัลพาเลซ ยี่สิบเจ็ด ธันวาพบเอเวอร์ตัน สามสิบ ธันวาพบเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด และ สิบสาม มกราออกไปเยือนนิวคาสเซิล แมนซิตี้ไม่ชนะเกมพรีเมียร์ลีกสี่นัดซ้อนครั้งแรกในรอบหกปี แมนซิตี้ไม่อาจเอาชนะเกมพรีเมียร์ลีกสี่นัดติดต่อกันเป็นครั้งที่สองเท่านั้นในยุคการทำทีมของเป๊ป กัวร์ดิโอลา โดยนับเป็นหนแรกตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด เผยสถิติที่น่าตกตะลึงของแมนซิตี้ที่ไม่อาจเอาชนะเกมพรีเมียร์ลีกสี่นัดติดต่อกันเป็นครั้งที่สองเท่านั้นในยุคการทำทีมของเป๊ป โดยนับเป็นหนแรกนับตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ซึ่งฤดูกาลนั้นแมนซิตี้เข้าป้ายอันดับสาม แมนซิตี้อยู่ในสถานะแชมป์เก่าพรีเมียร์ลีกสามสมัยรวมถึงเป็นสามแชมป์ประวัติศาสตร์ด้วย ทว่าซีซั่นนี้พวกเขามีเกมที่เล่นผิดฟอร์มอยู่หลายนัดรวมถึงนัดล่าสุดที่ออกไปแพ้กับแอสตันวิลล่า หนึ่งศูนย์ แบบที่สร้างโอกาสยิงตรงกรอบได้สองครั้งเท่านั้นตลอด เก้าสิบ นาที ผลจากการแพ้แอสตันวิลล่าทำให้แมนซิตี้เข้าช่วงฟอร์มหลุดอย่างสมบูรณ์ ต่างจากที่เสมอมาสามเกมซ้อนก่อนหน้านี้ การที่สี่เกมหลังมีแต้มเข้ามือแค่สามแต้มทำให้ทีมของเป๊ปหลุดไปอยู่อันดับที่สี่ตามหลังอาร์เซนอลถึงหกคะแนนแล้ว อย่างพบว่าหนล่าสุดที่แมนซิตี้ไม่ชนะใครสี่เกมซ้อนในพรีเมียร์ลีกต้องย้อนไปในปีแรกที่เป๊ปเข้ามารับงานในเอติฮัดสเตเดียม มีช่วงที่ไม่ชนะสี่เกมติดเช่นเดียวกันระหว่างวันที่แปดมีนาถึงห้าเมษายน ที่เสมอสโต๊กซิตี้ ศูนย์ศูนย์ เสมอลิเวอร์พูล หนึ่งหนึ่ง เสมออาร์เซนอล สองสอง และแพ้เชลซี สองหนึ่ง ประเด็นสำคัญยังอยู่ที่ว่าเมื่อจบซีซั่นนั้นแมนซิตี้แพ้ไปถึงหกนัดเข้าป้ายเป็นอันดับสามโดยแชมป์ตกเป็นของเชลซีในยุคของอันโตนิโอคอนเต้ ทั้งนี้แมนซิตี้จะออกไปเยือนลูตันทาวน์ในวันอาทิตย์ที่สิบธันวานี้และจะเฝ้าบ้านเตะคริสตัลพาเลซในวันที่สิบหกธันวา ก่อนออกไปเล่นทัวร์นาเมนต์สโมสรฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพที่ซาอุดิอาระเบียทำให้ต้องเลื่อนเกมพรีเมียร์ลีกออกไปหนึ่งนัดด้วยกัน เป๊ป กวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีมแมนซิตี้ชี้แจงที่ทดลองใช้เซนเตอร์แบ็กอาชีพเล่นคู่กองกลางเบอร์หกเกมแพ้แอสตันวิลล่า หนึ่งศูนย์ ก็เพราะอยากแก้ปัญหาการขับเคลื่อนเกมเมื่อโรดี้มิดฟิลด์ตัวหลักถูกแบน น่าเสียดายความเป็นนักวิทยาศาสตร์ลูกหนังของเขาพังไม่เป็นท่า นอกจากกองกลางสเปนแล้วยังมีแจ็คกรีลิชอีกคนที่โดนกักส่วนเยเรมี่โดกูเจ็บกล้ามเนื้อหลังเข่าในการเยือนวิลล่าพาร์ค ด้านกวาร์ดิโอลาจึงมาเหนือเมฆใช้สองเซนเตอร์แบ็กอาชีพจอห์นสโตนกับเนโอคานจี้ขึ้นไปเล่นคู่มิดฟิลด์เบอร์หก ยิ่งไปกว่านั้นก็ให้ละอ่อนที่ยืนแบ็คขวามาเกือบทั้งชีวิตลิโก้รูอิสเล่นคู่เบอร์แปดกับกองกลางฮูเลียนอาวาเรส ทรงบอลที่สู้ไม่ได้เลยกว่าหนึ่งชั่วโมงนั้นทำให้เป๊ปยอมรับความล้มเหลวและส่งกองกลางอาชีพมาเตโอโควาซิชและมาตูอุสนูเนสใช้งานในนาทีที่หกสิบแปด แต่เพราะขาดความเข้าใจการเล่นด้วยกันมากพอจึงเสียประตู หนึ่งศูนย์ ให้เลออนไบลี่นาทีที่เจ็ดสิบสี่กระทั่งแพ้ไปในที่สุดเท่ากับว่าร้างชัยชนะต่อเนื่องสี่นัดในลีก ผลการแข่งขันออกมาไม่ดีนั่นเป็นสาเหตุที่ผมขอกลับไปนอนทบทวนเกมที่จบลงไปและลงมือแก้ไข แน่นอนว่าโรดี้คือผู้เล่นสำคัญ แต่เมื่อเขาไม่ได้ลงแข่ง เราก็ต้องหาทางเอาชนะเกมแบบไม่มีเขา อย่างเมื่อคืนเราลองให้มานูเล่นตรงนั้นร่วมกับจอห์น สโตนถือว่ากระตือรือร้นอย่างน่าชื่นชมหลังจากที่เจ็บไปนาน เขากลับมาเล่นได้และเล่นดี ตามหลังจ่าฝูงหกแต้มและตอนนี้ เอาจริงๆเราก็อยากอยู่หัวตาราง แต่ฟอร์มเสมอมาสามนัดและก็แพ้อีกเมื่อคืน ปีนี้เราหาทางออกชนะเกมแบบต่างๆ แต่ก็ติดหล่มไปหน่อยก็ต้องหาวิธีต่อไป มันงานผมที่ต้องหาทางแก้ไข ขับเคลื่อนเกมเพื่อชนะคู่แข่ง ไว้เมื่อทีมเข้าที่เข้าทางดีกว่านี้ พวกที่กังขาก็จะตระหนักเอง